สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับเสื้อสีเดิมๆคืออย่างนี้ฮะไอเสื้อตัวนี้ <laughs> กูซื้อมาเนี่ยมีทั้งหมด8ตัวนะครับคือขี้เกียจใส่เสื้อสีขาวเพราะว่ามันดูแลยากนะเดี๋ยวจะบอกป๋าแม่งอาบน้ำเปล่าวะแม่งใส่เสื้อตัวเดิมๆกูซื้อมา8ตัวเป็นเสื้อบางๆใส่ดีครับใส่แล้วไม่ร้อนนะครับตากแป๊บเดียวก็แห้งแล้วเป็นเนื้อผ้าดีมากตัวราคาไม่แพงนะตัว8-90 บาทเอง ก็ซื้อมาใส่นะครับอ่ะกูนอกเรื่องไปเยอะละเดี๋ยววันนี้ก่อนที่จะไปฟังข่าวนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตาม อันนี้เป็นมาตรฐานเลยสำหรับวันนี้ที่ผมจะมาพูดเนี่ยเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดที่มันเกิดขึ้นในกองทัพเขมรและก็อยู่ในประเทศเขมรล่าสุดนี่นะครับหลังจากที่มีการหยุดยิงกันเรียบร้อยแล้วมีการเช็คกำลังแล้วตายหากันอื้อเลยนะฮะ ก็ปรากฏว่านะครับมีกลุ่มทหารกลุ่มหนึ่งซึ่งที่ตกเป็นข่าวว่าตกเป็นเชลยศึก นะครับกับทางไทยเนี่ยนะครับทั้งหมด18นายด้วยกันแล้วก็ส่งกลับไป2เหลือ16นายเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าทางเขมรนี่นะครับโดยคำสั่งของนายฮุนเซนนี่นะครับสั่งให้ดำเนินคดีกับไอ้พวกที่ตกเป็นเชลยศึกทั้งหมด ให้จำคุกคนละ4ปี ฐานทำให้อะไรฮะทำให้กองทัพเขมรเนี่ยเสียชื่ออยู่ๆก็ดันเดินทะลึ่งเดินไปมอบตัวกับเขาซึ่งศาลทหารนะครับได้ตัดสินคดีเรียบร้อยแล้วนะครับไอ้พวกที่อยู่ติดอยู่ฝั่งไทยที่วันนี้ยังไม่กลับมาเนี่ยกูว่าแม่งไม่อยากกลับแล้วล่ะกูว่าแม่งบอกผมติดคุกเมืองไทยดีกว่าอย่างน้อยก็ไปไงแม่งก็ยังมีข้าวกินมีน้ำดื่มมีน้ำไม่อาบไปติดคุกเขมรนี่แม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลย นะครับที่สำคัญในพวกนี้เขาเอาชีวิตมาทิ้งนะเขาเอาชีวิตมาทิ้งอยู่แนวรบนะครับเพื่อปกป้องไอ้ฮุนเซนนะแต่แม่งไอ้ฮุนเซนเสือกมองไม่เห็นคุณค่าชีวิตของทหารพวกนี้ คุณไปคิดเอาแล้วกันนะถ้าเป็นคุณคุณยอมที่จะทิ้งชีวิตเพื่อปกป้องประเทศชาติคุณเพื่อปกป้องไอ้คนที่เป็นผู้นำเนี่ยแล้วจู่ๆเนี่ยคุณตกเป็นเชลยโดยที่คุณไม่ได้อยากเป็นเชลยเลยไม่มีทหารคนไหนอยากเป็นเชลยอ่ะ ใช่ไหมครับแทนที่คุณจะยกย่องเขาว่าไอ้นี่แม่งเป็นวีรบุรุษด้วยแม่ง สู้จนตัวเองต้องตกเป็นเชลยแล้วกลับมาได้ควรจะไปยกย่องเขาเปล่าเลยไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์มันไปสั่งศาลทหารเอาไว้เลยไอ้18คนนี้มาต้องจับติดคุกหมดแล้วมาตรฐานเดียวกันคือ4ปี หนึ่งในจำนวนนั้นเนี่ยนะครับเป็นผู้บังคับหน่วยด้วย เนี่ยเขารอไอ้ที่เหลือ10ไอ้16คนเพราะส่งกลับไป2เหลือ16เขารอไอ้พวกนี้แหละครับกลับไปเขมรเมื่อไหร่ก็คนละ4ปีทันทีซึ่งเรื่องนี้นี่นะครับจริงเท็จยังไงนะครับมันมีลูกชายของทหาร1ใน18คนนี้ซึ่งเขาเป็นลูกของผู้บังคับหน่วยนะครับที่ไปรบอยู่แนวหน้าเนี่ยนะครับเขาได้ออกมาอธิบายว่าหลังจากที่เขาทราบข่าวว่าทางศาลทหารเขมรเนี่ยนะครับได้มีคำพิพากษาล่วงหน้าไปเลยนะครับสำหรับทหารที่ตกเป็นเชลยศึกในประเทศไทยเนี่ยนะครับไอ้ที่กลับมา2เนี่ยนะฮะติดคุกไปแล้วนะครับ4คนละ4ปีไอ้พวกที่ยังอยู่ในไทยที่ยังไม่ส่งกลับเนี่ยเดี๋ยวกลับมาก็โดนอีกคนละ4ปี ซึ่งหนึ่งในนั้นมีพ่อเขาอยู่ด้วยและเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ด้วยคือเป็นผู้บังคับบัญชาหน่วยอยู่ที่นั่นเลยนะครับเขาได้โทรศัพท์คุยกับลูกเขาตลอด ซึ่งนายคนนี้เนี่ยก็ได้ออกมาไลฟ์นะครับออกมาอัดคลิปวิดีโอมีความยาวประมาณชั่วโมงกว่าแต่เราจะสรุปย่อๆและเดี๋ยวเราจะเปิดเสียงให้ฟังไปแปลกันเอาเองนะครับ คือพูดง่ายๆว่าพ่อเขาเนี่ยโทรมาบอกว่าตอนนี้แนวรบเนี่ยเขารบสู้สยามไม่ไหวรบสู้เสียมไม่ไหว เพราะหนึ่งเนี่ยนะครับกระสุนปืนเล็กยาวเนี่ยนะฮะมีจำนวนจำกัดคือพูดง่ายๆว่าจำกัดจำเขี่ยมายิงได้ไม่เกิน2ชั่วโมงเดี๋ยวก็ยิงหมดและทางเขาเองพยายามไม่ยิงสั่งพ่อเขาเนี่ยสั่งห้ามยิงสเปะสปะให้ยิงเฉพาะเห็นเป้าหมายแล้วก็กดเข้าไปยิงไม่ใช่ว่ายิงแบบยิงทิ้งยิงขว้างยิงเพื่อให้เกิดความรำคาญฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่เขาต้องตั้งใจยิงจริงๆถึงจะยิงได้และที่สำคัญนะครับไอ้จรวดเครื่องยิงจรวด RPG เนี่ยเขาบอกว่าพ่อเขาบอกว่ามีอยู่เยอะลูกกระสุนเนี่ยเยอะมาก แต่ปืนที่จะยิงเนี่ยนะครับปืน RPG เนี่ยมีแค่กระบอกเดียวซึ่งไอ้ RPG เนี่ยเขาบอกว่ายิงประมาณ 4-5 ลูกเนี่ย ต้องพักอย่างน้อยชั่วโมงนึงต้องเอาน้ำมาราดมันแล้วพักอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงถ้าน้ำราดก็ครึ่งชั่วโมงถ้าไม่มีน้ำราดก็ต้องเทิร์นเวลาออกไปครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงนึงถึงจะยิงใส่ได้ไม่งั้นปากแม่งปืนมันแตกไงพอปืนแตกทหารก็ตายคนยิงก็ตายและคนที่มันอยู่ข้างๆคนยิงก็ตายหาหมดดังนั้นกระสุนที่ไม่มีความจำเป็นแทบจะไม่จำเป็นต้องใช้เขาก็ใช้ไม่ได้พอใช้ไปแล้วเขาบอกว่าพอยิงไปทีไรนะยิงไปตูมออกไปลูกนึงปุ๊บทหารไทยมันเห็นหมดเลยอ่ะเพราะควันมันออกไงพอควันออกทหารไทยมันยิงสวนเข้ามาเขาบอกว่าเขายิงไปแล้วลูกนึงต้องรีบก้มเลยเพราะว่ายิงต้มต้องก้มถ้าไม่ก้มกระสุนแม่งมาทุกทิศอ่ะไม่รู้มาจากไหนเขาบอกกว่าจะยิงได้แต่ละลูกแต่ละลูกเนี่ยโอ้โหลำบากมากเพราะต้องเปลี่ยนจุดยิงต้องคอยหนีวิ่งไปล็อกวิ่งตามร่องคูเลตวิ่งไปมุมนู้นยิงวิ่งไปมุมนี้ยิงแล้วยิงไปยิงมาทหารไทยมันรู้พิกัดว่าเอาละซ้ายสุดตรงนี้ขวาสุดตรงนี้มันก็ถล่มยิงมานะครับเขาก็มีปืน RPG เขาบอกว่าทางไทยก็มีปืน RPG แล้วทหารที่เป็นลูกน้องเขาอยู่ตามคูเลตร่องคูเลตที่อยู่ที่อื่นเนี่ยนะครับที่อยู่ห่างต่อจากกันเนี่ยเสียชีวิตไปเยอะ เสียชีวิตเพราะหนึ่งโดน RPG ไทยใส่เข้าไปสองโดนปืนเล็กยาวใส่เข้าไปแล้วปืนเล็กยาวที่เขามีอยู่ก็เป็นปืนเก่า ยิงไปก็ขัดลำกล้องไปยิงไปก็ขัดลำกล้องไปเขาบอกเขารู้ชะตาตัวเองเลยถ้าเขาไม่ตายเขาก็ต้องถูกจับ และสุดท้ายนะครับสุดท้ายท้ายสุด ไอ้ผู้บังคับหน่วยคนนี้ ก็ยิงจนกระทั่งกระสุนปืนเหลือนัดสุดท้าย ทหารไทยรู้แล้วล่ะว่าเนี่ยครึ่งวันเนี่ยมึงไม่ยิงออกมาเลยเนี่ยแสดงว่ามึงหมดกระสุนแล้ว เขาเลยตะโกนถามว่าจะออกมามอบตัวไหมหรือจะยิงสู้ต่อ ไอ้ทหารพวกนี้ก็ต้องออกมามอบตัวทางการไทยก็บอกให้เดินมาทีละคนเอามือเทินเหนือหัวแล้วเดินออกมาทีละคนเดินมาทีละคนเขาถามว่ามีกี่คนอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันน่าเห็นใจมากเลยนะครับน่าเห็นใจมากสำหรับทหารเขมรนะที่เขาพยายามปกป้อง ผู้นำของเขาอะนะครับเขาพยายามปกป้องผู้นำของเขาแต่สุดท้ายผู้นำเขากลับไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นคุณค่าชีวิตของทหารของเขาเขาพร้อมที่จะสั่งให้คนพวกนี้ไปตายมึงก็ต้องไปตายแต่ถ้ามึงไม่ตายมึงกลับมาก็ต้องติดคุก แล้วที่สำคัญที่สุดนายฮุนเซนไปสั่งศาลทหารว่าไอ้18ตัวเนี้ยมึงถ้ากลับมาเมื่อไหร่เอาแม่งคนละ4ปีฐานทำให้กูเสียชื่อลบแล้วแพ้ลบแล้วแพ้ นี่คือความเลวร้ายที่เกิดขึ้นในประเทศเขมรและผมเชื่อว่ากระแสข่าวเรื่องนี้ถ้ามันหลุดออกไปเข้าไป ในพื้นที่ของกองกำลังทหารเขมรพอทราบข่าวกันจริงๆเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยนะผมบอกเลยนะครับกำลังใจในการที่จะสู้รบของเขมรมันไม่มีนะ เผลอๆนี่จะมีการมอบตัวเพิ่มขึ้นถ้าเกิดจริงๆแล้วกระสุนหมด นะครับเพราะงบประมาณของเขมรเนี่ยในการที่จะ มาจัดระเบียบกองทัพเนี่ยแทบจะไม่มีเลยส่วนใหญ่ก็เป็นการขอเงินจากประเทศนั้นขอเงินจากประเทศนี้คือแม่งขออย่างเดียว นะครับจนกระทั่งทำให้ตัวเองเนี่ยไปสู้รบกับใครก็ไม่ได้ก็ผมถึงบอกไงรบกับใครก็แพ้อนุสาวรีย์มีไว้ทำควยอะไรนะครับมีไปก็แพ้นะครับเอาละครับเดี๋ยวมาฟังเสียงลูกชายของผู้บังคับหน่วยทหารนายนี้ดูนะครับว่าเขาพูดยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ต้องล่ำลากันไปก่อนนะครับถ้าท่านใดต้องการปรารถนาที่จะสนับสนุนรายการก็สามารถสแกน QR code ได้หรือมีปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ដើម្បីបន្លំភ្នែកជាតិនិងអន្តរជាតិថាប្រទេសកម្ពុជានឹងមានគណៈបកប្រឆាំងអានឹងក៏ជាការមើលឃើញមួយយើងចាំមើលទាំងអស់គ្នាអ្នកប្រវត្តិសាស្ត្រខ្មែរអ្នកស្រាវជ្រាវណាហើយបងប្អូនយើងខ្លះណាក៏ថាអូអានឹងគឺបាបកម្មវិសាកសមវិសំជាមួយនឹងធីសវណ្ណថាដែលក្បត់អ្នកប្រជាធិបតេយ្យទៅចូលជនផ្ដាច់ការអ្នកខ្លះក៏ប្រៀបធៀបទៅនឹងស្លឹកចេកយើងអាចនិយាយថាមិនក៏បានដែរប៉ុន្តែខ្ញុំទុកសិននេះខ្ញុំឲ្យបងប្អូនប្រៀបធៀបមើលដែលខ្ញុំនិយាយថាតាមអារម្មណ៍មនោសញ្ចេតនាមានទោសឬអត់ទោសអាស្រ័យលើហ៊ុនសែនថាទោសជានឹងមានទោសក៏អត់ទោសដែរបើហ៊ុនសែនយល់ថាគាត់អត់អីមែនទេឥឡូវបងប្អូនប្រៀបធៀបមើលការធ្វេសប្រហែសដែលបណ្ដាលឲ្យបាត់កងទ័ពណា20នាក់ពីរនាក់ត្រូវគេវាយដំធ្វើទារុណកម្មបាក់ឆ្អឹងនិង18នាក់ទៀតឥឡូវត្រូវ។